สวัสดีครับวันนี้ เอาพระอีก หนึ่งรุ่น ของวัดทุ่งสามัคคีธรรมของหลวงปู่สังวาล ที่ ไม่ค่อยพบเจอครับใน วงการของพระเครื่องของหลวงปู่สังวาลเขมโก เพราะว่าจะเห็น ในท้องตลาดน้อยครับ <coughs> เพราะว่า ทำออกมา ไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่ครับ ตั้งแต่ผมเล่นมาองค์นี้ก็น่าจะเป็นองค์แรกที่ได้ผ่านมือผมนะ แต่เขาก็มีการซื้อขายกันมานานแล้วล่ะครับ ถึงจะทำน้อยแต่ว่าราคายังไม่แพงครับอยู่ที่หลักพันต้นๆ พระเครื่องมันต้องดูที่ความนิยมด้วยครับ จะเอาความ หายาก สร้างน้อยมาเป็นตัวกำหนดราคาไม่ได้ พระเครื่องต้องดูที่ความนิยม เป็นหลัก ถึงจะมีราคาครับ นะครับรุ่นนี้เป็น พิมพ์พระชินราชนะครับ รุ่นนี้สร้างประมาณปี 30 ถึง 31 อยู่ในช่วงระยะเวลานี้ครับ ก็สร้างใน โอกาสที่ เททองครับงานเททองพระประธานในโบสถ์ ของวัดทุ่งสามัคคีธรรม เททองพระประธานนะครับ ไม่ใช่สร้างโบสถ์ โบสถ์นั้นสร้างมาก่อนแล้วก็พระประธานนี่มาที่หลังสร้างที่หลัง รุ่นนี้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้อัญเชิญพระ องค์โสมครับมาเป็นประธานในพิธีเททองหล่อด้วย หล่อพระประธานในโบสถ์วัดทุ่งสามัคคีธรรมนะครับข้างหลังจะเขียนว่าวัดทุ่งสามัคคีธรรม เป็นพิมพ์ชินราชครับ พิมพ์ชินราช องค์กำลังสวยครับ อย่าไปสับสนกับ พระของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ไม่เหมือนกัน อันนี้ของหลวงปู่สังวาลจะมีชื่อบอกครับจำไม่ง่ายจะมีชื่อข้างหลังชื่อวัดบอก แต่บางองค์ก็อาจจะติดไม่ชัด ก็ให้สังเกตไปละกันองค์นี้ก็อยู่หลักพัน ต้นๆครับ ยังไม่มีเก๊ ก็อย่างที่ผมบอกครับถึงสร้างน้อยแต่ว่า ถ้า ยัง ไม่มีความนิยมเขาก็มันก็ยังไม่แพงครับ ราคาขึ้นอยู่กับความนิยมในท้องตลาดด้วย แต่ถือว่าเป็นพระที่หลวงปู่สร้างครับดีหมดพิธีดี เจ้าพิธีก็ดีครับ ศักดิ์สิทธิ์ ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ มีการจัดสร้างที่ ค่อนข้างจะเป็นพิธีรีตองครับ ไม่ใช่ สร้างออกมา เรื่อยๆ ก็คือแบบสร้างขึ้นมาทีเดียวทำทีเดียวไม่มีทำเสริมทีหลังอะไรประมาณนี้ครับ เหมือน พระพุทโธคังนะครับ สร้างขึ้นมาทีเดียวเททองหล่อทีเดียวแล้วก็ ปลุกเสกทีเดียวครับ ชินราช โอเคครับข้างหน้ามีรุ่นไหนของหลวงปู่สังวาลมาให้ได้ชมอีกหรือได้มาอีกเดี๋ยวผมจะลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ